สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับบ้านสวนออนซอน channel นะครับเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับ จะมาทำการนะครับไถพรวนนะครับ พื้นที่นะครับป่ายางนาที่มีอายุนะครับ9 ปีนะครับ ตัวนี้นะครับ เราทำการไถนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ายังมีเชื้อเห็ดหลงเหลืออยู่หรือไม่นะครับพอดีนะครับจะได้ดูพร้อมกันเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับเชื้อเห็ดยังมีอยู่นะครับเห็นกันไหมครับ ขออนุญาตใช้เล็บชี้นะครับนี่ครับเชื้อเห็ดครับ ยังมีอยู่นะครับเห็นไหมฮะเยอะเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่คือเชื้อเห็ดทั้งนั้นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เราจะทำการไถพรวนนะครับเดี๋ยวจะไปให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พอจะเห็นกันไหมครับอันนี้คือเชื้อเห็ดนะครับ เป็นเชื้อเห็ดนะครับ นี่ครับ เราทำการไถพรวนเลยนะครับปีนี้นะครับ ทดลองไปพร้อมๆกันเลยนะครับแล้วก็ไขข้อข้องใจด้วยนะครับบางท่านบอกว่าระยะ2x2 นะครับรถเข้าไม่ได้นะครับอันนี้ก็ไถให้เห็นกันเลยนะครับ ทดลองขอเอาสวนของตัวเองครับเป็นทดลองเลยนะครับว่าจะได้ผลดีหรือไม่นะครับเพราะนะพี่น้องก็ติดตามชมกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นการทดลองนะครับกับสวนของตัวเองเลยนะครับเพื่อนะครับ ให้ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ไม่ต้องไปทดลองเองนะครับแล้วก็จะมีคำตอบให้นะครับว่าการที่ทำแบบนี้มันได้ผลจริงหรือไม่หรือดีหรือไม่นะครับซึ่งโดยส่วนตัวแล้วก็ ดีนะครับพอเราไถอย่างเงี้ยเพราะว่าต้นไม้ที่มีอายุ9 ปีนะครับรากเขาก็จะแก่แล้วนะครับขึ้นมาฟูอยู่ข้างบนแล้วนะครับถ้าเราทำการไถรากฝอยออกนะครับก็จะทำให้รากของเขา แตกมาใหม่ป่งออกมาใหม่นะครับ แล้วก็จะมาดูกันนะครับว่าจะได้เห็ดเยอะอย่างที่ผมคิดหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้ารากเขาแตกมาใหม่นะครับเชื้อเขาจะเดินได้ดีขึ้นนะครับ แล้วเราจะมาดูพร้อมๆกันนะครับผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ดูไปก่อนนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูเชื้อเห็ดกันต่อนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้เชื้อเห็ดเขา ก็เริ่มเข้าอยู่ภาวะจำศีลแล้วนะครับตอนนี้เขาเปลี่ยนสีนะครับจากสี
เกาะที่ราก
ขาวๆเป็นสี ออกเป็นควันบุหรี่นะครับนี่ฮะ เป็นเชื้อเห็ดนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการไถปั่นไว้นะครับส่วนรากใหญ่ที่ขาดก็ไม่เป็นไรครับให้เขาขาดเลยนะครับ
นี่พวกนี้มีแต่
นี่ฮะ
เชื้อเห็ดนี่
นี่ครับ ทดลองให้ดูแล้วนะครับ ทดลองกับสวนตัวเองเลยนะครับ นี่ฮะทดลองกับสวนตัวเองไปเลยนะครับ เพื่อเอาคำตอบให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ได้ทราบกันนะครับ แปลงนี้จะไถพรวนทั้งหมดนะครับ นี่ครับ แล้วพอไถพรวนแล้วนะครับ ก็ จะทำการ นะครับ ลงเชื้อ ทั้งหมดเลยนะครับ ลงเชื้อทั้งหมดให้ทั่วสวนเลยนะครับ แล้วก็ทำการไถกบเลยครับ ตัวนี้เป็นเห็ดเผาะนะครับ นี่ครับ โดนผานแตกแล้วนะฮะนี่ฮะ นี่ครับ เห็ดเผาะลูกกลมๆโตๆใหญ่ ๆ กันเลยครับ ขนาด ไม่มีฝนก็ยังออกให้ได้ชมกันนะครับ อันนี้ผมก็จะปล่อยไว้นี่แหละครับเนาะโยนไว้เลยนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็จะโยนไว้แบบนี้เลย
เอาไว้ทำเชื้อทำเชื้อ
ไว้ทำเชื้อนะครับ ไว้ทำเชื้อต่อไปนะครับ ครับ ตอนนี้ก็คุณภรรยานะครับกำลังเริ่มนะครับ เอาน้ำเชื้อสูตรบ้านสวนออนซอน channel นะครับ ลดนะครับ ลดลาดเลยนะครับ แล้วก็จะทำการปั่นโรตารี่ไถกบนะครับ อันนี้เป็นการทดลองนะครับให้ ได้ รับชมกันนะครับ ว่าถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ ผลจะเป็นยังไงนะครับ และเดี๋ยวปีหน้าเรามารอชมรอติดตามกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับการที่เราทำแบบนี้นะครับ สำหรับบางคนก็ยังไม่กล้าที่จะไถพรวนนะครับ กลัวว่าเห็นมันออกแล้วไถพรวนจะออกหรือเปล่านะครับ ก็มีความเสี่ยงนะครับพูดง่ายๆคือมีความเสี่ยงนะฮะอันนี้ไม่ต้องเสี่ยงแล้วนะครับ ผมมาทดลองให้เห็นเลยว่า ทำแบบนี้สามารถทำได้หรือไม่อย่างไรนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ ให้กำลังใจกับช่องบ้านสวนออนซอนของเราด้วยนะครับ หรือกดแชร์นะครับ กดไลค์ให้นิดนึงก็ได้นะครับ แล้วก็เราจะได้ทำคลิปนะครับ อัปเดตสวนนี้นะครับที่ไถ นะครับที่ไถเนี่ยอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ว่าตอนนี้มันเป็นอย่างไรนะ พอไถลงไปแล้วลงน้ำเชื้อแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็จะมาอัปเดตนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับได้ชมกันนะครับ ส่วนใครมีคำถามนะครับ สามารถ inbox นะครับ inbox มาได้ที่ Facebook เอกชัยนะครับ การุณกรนะครับ หรือ Facebook นะครับ Facebook บ้านสวนออนซอน channel ได้นะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ใครไม่เล่น Facebook จะสะดวกเป็นช่องทาง LINE นะครับ เป็นช่องทางของ LINE ก็เป็น LINE นะครับของบ้านสวนออนซอนเลยนะครับ หรือใครสะดวกติดต่อเป็นเบอร์โทรนะครับ ติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์โทร 0806905613 นะครับ ยินดีนะครับ ยินดี รับฟังนะครับคำติชมนะครับและแนะนำนะครับหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับว่าผมทำแล้วมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วจะต้องทำยังไงต่อนะครับเรามาหาทางออกร่วมกันนะครับไปพร้อมๆกันนะครับดูซิว่าทำแบบนี้แล้วมันจะได้ผลจริงหรือไม่นะครับอันนี้นะครับเป็น ผมผสมเลยนะครับจะเป็นเห็ดละโงกรวมกับเห็ดผึ้งนะครับตัวนี้ครับ เป็นสูตรของเราเองนะครับ ทีลากถึงตรงนี้นะครับเราไปต่อกันเลยนะครับ จะเดินไวนิดนึงนะครับ ถ่ายแล้วก็จะดูสะอาดตามากเลยนะครับเดี๋ยวตอนถ่ายเสร็จเรามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ สาเหตุนะครับที่จะต้องไถนะครับผมบอกก่อนนะครับเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ไม่ได้มีการอ้างอิงนะครับจาก วิชาการใดๆทั้งสิ้นนะครับที่ผมไถนี่เนื่องจากว่า แปลงตัวนี้ครับต้นไม้เนี่ยฮะมีอายุ9 ปีนะครับปลูกในระยะ2 คูณ 2 เมตรนะครับ เราเก็บเห็ดมาแล้วทั้งหมด6 ปีนะครับ เห็ดเริ่มออกตั้งแต่ปีที่3นะครับเราเก็บมาแล้ว6 ปีนะฮะ แล้วก็ รากเขาค่อนข้าง แก่แล้วนะครับข้อที่1เลยข้อที่2นะครับก็คือเนี่ยฮะ ร่มไม้นะครับเนี่ยร่มไม้นะครับของเขานะครับเป็นทรงพุ่มนะครับแสงแดดลงไม่ถึงนะครับเป็นวิธีการแก้ไขของผมนะครับเพื่อ รอนะครับรอเห็ดปีหน้านะครับทำการแก้ไขนี้เพื่อ รอเตรียมความพร้อมให้เขานั่นเองนะครับผมจะเตรียมความพร้อมให้กับเห็ดละโงกของผมในปีหน้านะครับ ไถเสร็จพรวนเลยนะครับเติมเชื้อนะครับ แล้วก็ปล่อยเขาเลยนะครับ แล้ว พอสักประมาณเดือนกุมภามีนาผมจะเริ่มมีการตัดแต่งเลาะกิ่งไม้ออกทั้งหมดนะครับโดยกิ่งไม้ที่หล่นลงมานั้นก็จะเอาไปทำฟืนนะครับต่อไปนะครับ เราจะได้ใช้ฟืนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผม ขออนุญาตไปอัปเดตให้ดูตอนใกล้จะเสร็จแล้วเลยดีกว่านะครับเพราะว่าน่าจะใช้เวลานานนะครับ